มะพหุ
และความอยู่เย็นชุ่มเย็นเป็น รังพร้อมไปด้วยลาภยศสรรเสริญเจริญด้วยเกียรติยศทางธุรกิจ ของ9 ครั้งผมก็จะ ตั้งอธิษฐานอัญเชิญองค์ท่านเข้าสู่เหนือทั้งจังหวัด พระสงฆ์ได้สวดยันโต
เป็นแม่ยิง เราหรอกครับนะ
ด้วยสถานการณ์ตรงนี้มันคับแคบนะบริเวณเขาครึ่งแห่งนี้มันคับแคบนะฮะวันนี้เราได้โลกในวันนี้ครับ
ตังเอหิเทวตานันจะ มหาเตโชเมตังจะกโรอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต เป็นต้นเป็นประธานพร้อมด้วยท่านหัวหน้าส่วนราชการและพ่อค้าประชาชนชาวจังหวัดน่านทุกหมู่เหล่า ขอโอกาสกระทำพิธีอัญเชิญพระพุทธปฏิวาจาใจก็ดีในขณะกระทำพิธีอัญเชิญก็ดีปวงข้าพเจ้าทั้งหลายกาสการะภูเตหิสกตวาครุกตวาอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสะพันเตภะ เรียนเชิญยังที่นั่งรับรองครับ ครับ ไปขออนุญาตมอบเวทีนี้ให้กับพี่มาสิ
ครับเราก็จะนำไปประดิษฐานที่ วัดเทพโลกอุดรนะครับบ้านมงคลนิมิตรตำบลผาสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดน่านครับตรงนั้นจะเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมที่ใหญ่ที่สุดครับ นะฮะขอให้ทุกท่านสาธุด้วยนะครับพร้อมกันนะครับขอบคุณนะครับ เราจะทำพิธี นะครับ ปฏิเสธในวันที่3 วันอาทิตย์ที่3 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ เวลา 13 นาฬิกา
พระพุทธเจ้าปางเปิดโลก
ครับลำดับต่อไปท่าน
มา ตติยัมปิมะยังพันเต
ขออนุญาตบันทึกภาพ
วันนาวัตโกสุขวัตโกโหนโตสัพ
ปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัง
นั่นแล้วนะครับ ในภาพ